วิธีเมื่ออยากเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ หนึ่งในคำตอบนะคะของมนุษย์เจเนอเรชันใหม่นะคะ เมื่อถูกถามว่าอาชีพในฝันของคุณคืออะไร การเป็นเจ้าของธุรกิจ สักอย่างหนึ่ง ซึ่ง เมื่อก่อน คนอาจจะโดนว่าหัวเราะใส่เป็นเรื่องเพ้อฝันนะคะ ยุคธุรกิจดิจิตอลนะคะ ในโลกอินเทอร์เน็ตเชื่อมโยง ผู้คนทั่วโลกนะคะ เป็นธุรกิจเล็กๆสำหรับมือใหม่นะคะ การทำธุรกิจนะคะให้ประสบความสำเร็จวันนี้นะคะ จึงมีแนวทำธุรกิจนะคะ มือใหม่มาแนะนำไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กจบใหม่ หรือว่าพนักงานประจำที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ เราจะมีสิ่งที่คุณต้องทำและห้ามทำเมื่อเริ่มทำธุรกิจนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่า ข้อหนึ่งนะคะ เริ่มต้นทำธุรกิจจากสิ่งที่ชอบ ใครชอบอะไรก็ทำสิ่งนั้นนะคะ การทำธุรกิจนะคะ ค้นคว้าข้อมูลนะคะ ทั้งเรื่องรายละเอียดสินค้าแล้วก็ขั้นตอนการผลิต การบริการคู่แข่งแล้วก็เทคนิคการขายนะคะ เนื่องจากธุรกิจที่เราชอบมีความสนใจเป็นต้นทุนเดิมแล้ว เราจะทำและรู้สึกสนุกกับมันนะคะ แม้จะเหนื่อยแม้จะหนักแค่ไหนเราก็ ไม่ถอดใจง่ายๆนั่นเอง เพราะสิ่งที่เราชอบเราก็จะทำถึงจะมีอุปสรรคมากมายเราก็จะทำแบบมีความสุขนะคะ ไม่ย่อท้อนะคะ ข้อ2นะคะ ตอบให้ได้ว่าทำไมลูกค้าต้องซื้อเรา เมื่อก่อนนะคะเรา ได้ยินว่าสินค้าต้องมีจุดขาย แต่ในยุคโซเชียลนะคะ ฟีเจอร์ที่มีคู่แข่งมากมายนะคะ พร้อมเสนอสินค้า ประเภทเดียวกับเรา ทำธุรกิจยุคนี้ต้อง มองกันว่า อะไรที่เหนือกว่าคู่แข่งจนผู้บริโภคนะคะ ตัดสินใจว่า จะต้องมาซื้อสินค้ากับเรา โดยสังเกตพฤติกรรมนะคะว่าผู้บริโภคเนี่ย ลึกลงไปอะค่ะซื้อสินค้าด้วยเหตุผลใดหรือว่าปรับปรุงสินค้านะคะของตัวเอง ส่วนมากลูกค้าเขาจะซื้อสินค้าด้วยอารมณ์ บางทีอ่ะเขาซื้อสินค้าด้วยอารมณ์แล้วก็ซื้อสินค้าด้วยตัวแม่ค้าด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเขาชอบตัวแม่ค้าเราก็ซื้อสินค้าได้นะคะ ข้อ3นะคะ แผนธุรกิจนะคะ แบบเน้นกำไรไม่เน้นขายฝัน เป้าหมายหลักเขาที่ทำธุรกิจนะคะ คือผลกำไรใช่ไหมผลกำไรนะคะจะต้อง ดำเนินการให้เกิดผลได้กำไรนั่นเองจำเป็นต้องวางแผนอย่างจริงจังนะคะทุกคนถ้าคุณจะทำธุรกิจคุณต้องวางแผนแล้วก็เรียนรู้แล้วค่อยลงมือทำนะคะจะไม่ให้เราหลงทิศหลงทางไปในทำสิ่งที่ไม่ชัดเจนนะคะเช่นยอดขายต่อเดือนค่าใช้จ่ายต่างๆในการทำแผนตลาดเนี่ยก็คือถ้าไม่ไต่ตองให้ดี ธุรกิจของเราเนี่ย การเงินก็จะบานปลายนะคะทำธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จนะคะข้อ4นะคะความเชื่อมั่นในตัวเองและลงมือทำธุรกิจไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริงนอกจากว่าเราต้องลงมือทำและเชื่อมั่นในตัวเองว่า ตัวเองเนี่ยจะทำธุรกิจได้ดีขนาดไหนแล้วก็ มีความประสบความสำเร็จได้ขนาดไหนแล้วมีไอเดียนะคะไอเดียดีๆเนี่ย เราต้องมีการวางแผนที่ชัดเจนด้วย คนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรรับฟังจงเชื่อมั่นเสียงหัวใจของตัวเองว่าอันนี้ดีที่สุดแล้วอันนี้เราทำเรามีความสุขแล้ว มีหลายธุรกิจนะคะที่ประสบความสำเร็จและเชื่อมั่นว่า ตัวเอง เป็นผู้ก่อตั้งเป็น CEO ที่ดีนะคะเขาก็ต้องทำสู้สุดชีวิตนะคะเพื่อ ทำให้ผู้ค้านะคะ ซื้อสินค้ากับเขาข้อที่5นะการบริหารเงินให้ดี ไม่มีรูรั่วนะคะ หลายคนดำเนินการธุรกิจอย่างถูกทางและขายดีเทน้ำเทท่านะคะแบบขายไปกิจการได้ไปรวดเร็วนะคะ แต่มัวเพลิดเพลินกับการขายเกินไปไม่ บริหารเงินให้ดีและสภาพคล่องเมื่อทำธุรกิจเล็กๆนะคะขนาดหมุนเวียนสภาพคล่องออกไป ต้องวางแผนเงินให้ดีนะคะเพราะว่าถ้าไม่วางแผนเงินให้ดีนี่คือ ทำอะไรเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะบางทีทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วแต่คุณไม่บริหารเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนก็ล้มละลายไปค่ะ